สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก กันยายนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นการพยากรณ์ดวงภาพรวมทั่วๆไปก่อนนะ อ่าไพ่ The Star ขยายด้วยไพ่ราชาเหรียญนะคะ ชาวเมถุนก็ น่าจะบ่งบอกถึงเรื่องของ เอ่อการเงินนะคะ Star แปลว่าเติมเต็มได้นะคะ การเทน้ำ การเติมเต็มความสุขความสมหวังให้กับตัวเองนะคะ หรือเรื่องราวต่างๆที่เป็นเรื่องดีๆกำลังที่จะถูกเปิดตัวก็ได้นะคะ ได้รับผลประโยชน์ก้อนใหญ่ๆ ราชาเหรียญนะคะ ในผลงานในเรื่องของ เอ่อการทำมาหากินนะคะ ร่ำรวยได้ที่ไพ่ราชาเหรียญนะคะ มีชื่อเสียงนะคะ ไพ่เดอะสตาร์ ใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับการแสดงก็ได้ หรือ เกี่ยวข้องกับเรื่องพวก อาหารการกินเครื่องดื่ม พวกนี้ก็ถือว่าดีนะคะ คือจะมีรายได้เข้ามาแบบงดงามมาก ท่านจะมีความสุขนะคะ พลังงานจักรวาลกำลังมอบสิ่งดีๆให้กับชาวเมถุนแล้ว ก็ได้ด้วยนะคะ ไพ่สิบไม้มันบ่งบอกถึงความรับผิดชอบนะคะ ท่านเป็นคนงาน ทำงานหนักเอาเบาสู้ก็ได้ งานอะไรก็ตามท่านจะเป็นคนที่ทุ่มเทกับงานมีความรับผิดชอบสูงนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ๆ โครงการใหม่ๆ เรื่องราวดีๆเข้ามาตลอดในชีวิตของชาวเมถุนนะคะ ไพ่ The Hangman เนี่ยมันจะหมายถึง เอ่อเขาเรียกว่า ความผูกพันนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามนะคะ The Hangman กับสิบไม้คือความผูกพันความรับผิดชอบ งานอะไรก็ตามที่อยู่ในความรับผิดชอบของท่านน่ะนะ ท่านจะเต็มที่นะ ท่านจะไม่ปล่อยมือง่ายๆ ถ้าไม่สำเร็จอะไรประมาณนั้นได้นะคะ แล้วก็ไพ่พลังงาน อ่าหกดาบมันหมายถึงการก้าวข้ามปัญหาได้นะคะ อ่าเรือกำลังที่จะเทียบท่าแล้วได้ส่งถึง ฟากแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีมงานทีมเวิร์กที่โรงเรือ ลำเดียวกันกับท่านเนี่ยก็ไม่ทิ้งกันละไปไหนไปด้วยกันประสบความสำเร็จด้วยกันเนี่ยเห็นไหมฮะผลประโยชน์รายได้เนี่ยอาจารย์พูดเรื่องงานก่อนเนาะ ผลประโยชน์รายได้ดูดิอัศวินเหรียญราชาเหรียญเงินก้อนใหญ่ๆจริงๆค่ะความสำเร็จความ success นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ Death มันหมายถึงการจบงาน job นี้จบลงไปแต่ก็มี job ใหม่เข้าเข้ามาตลอดนะคะคืองานไม่ไม่ขาดมือเลยอะงานเงินเข้ามาตลอดเพราะอะไรเพราะความสามารถไงคะเนี่ยโอ้โหเรือขนเงินมาเลยค่ะเงินเต็มหีบเต็มเรือมาเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นปักนี้ ชาวเมถุนท่านจะโชคดีท่านจะได้รับความสำเร็จเพราะอะไรเพราะความสามารถของท่านนะ ท่านเป็นคนจริงจังเป็นคนเปิดเผยเป็นคนทำอะไรตรงไปตรงมาอยู่ในกฎเกณฑ์กติกาไม่นอกลู่นอกทางด้วยนะคะเป็นคนที่มีความเพียรนะคะหมายเลขสิบสองความเพียรความพยายามความมุ่งมุ่งมั่นนะเอาจริงเอาจังนะคะไพ่เดทนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างมันจึงเกิดขึ้นได้รับความสำเร็จเนี่ยเพราะพลังงานดวงของท่านเป็นคนดีนั่นเองนะคะ อาจารย์มองเห็นเรื่องดีที่สุดก็เนี่ยเรื่องเงินเรื่องงานเลยนะคะดีมากๆเลยนะคะ ส่วนถ้าภาพรวมในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะการรอคอยใครบางคนที่อยู่ไกลกันก็ได้นะคะบางท่านก็อาจจะแปลว่าอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศนะคะ ขาดการติดต่อ กันไปสักระยะหนึ่งบางครั้งท่านก็เริ่มรู้สึกไม่แน่ใจเฮ้ยเขามีคนใหม่คุยหรือเปล่า เขาเอ่อไม่สนใจเราแล้วหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นอยู่จริงๆแล้วอาจารย์มองไม่ได้แปลว่าเลิกกันหรอกมันอาจจะห่างกันเพราะภาระหน้าที่ นะคะเพราะว่าท่านกับเขาเป็นเรื่องของระยะทางที่อยู่ไกลกันเนี่ยเป็นไพ่เรื่องของการเดินทาง นะคะไพ่เดทก็เป็นเรื่องของคนละถิ่นคนละประเทศก็ได้ นะคะแต่ยังไงไพ่หนึ่งถ้วยราชินีถ้วยแล้วก็ไพ่ สี่เหรียญนะคะมันจะเป็นการเปิดใจ การที่เขาคนนับกำลังเดินทางมาหาคุณน่ะจะได้เจอเจอกัน ความรักจะถูกเปิดตัวมากกว่าค่ะไม่ได้พูดเสียเลยนะคะ ความรักจึงมองว่าท่านรออะไรอยู่ท่านก็ยัง สมหวังนะคะหรือใครก็ตามที่โสดอยู่ผิดหวังอกหักรักคุดมาเนี่ย ปักนี้ก็มีโอกาสดีๆนะสำหรับคนโสดจะมีคนเข้ามา คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนมีตำหนิมาก่อนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ แต่เขาโสดเคลียร์ตัวเองได้เรียบร้อยนะที่เขาเข้ามาเนี่ยที่อาจารย์เห็นนะ ก็เป็นพลังงานดีๆอีกนั่นแหละในเรื่องของ ความรักนะคะแล้วเรื่องของโชคลาภเนี่ย ท่านขอพรกับท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะคะ ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็พระแม่คงคานะคะจะเสริมดวงนะคะทำบุญโดยการบริจาคเลือดบริจาคโลงศพ นะไถ่ชีวิตโคกระบือพวกนี้จะช่วยหนุนดวงท่านได้ดีมากๆเลยสำหรับปักนี้นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดู ภาพรวมดวงความรักคนมีคู่ให้ชาวเมถุนอีกครั้งนะคะ พลังงานดวงชาวเมถุนนะคะท่านได้ไพ่ Wheel of Fortune กงล้อชะตานะคะแล้วโอ้โหไพ่สวยจริงๆอ่ะ อ่าเงินนะคะราชินีเหรียญเนี่ย ไปคล้องจองกับดวงภาพรวมเลยว่ามีเกณฑ์โชคลาภก้อนใหญ่ๆจริงๆนะคะโชคลาภลาภลอยหรือลาภจากการทำมาหากินการลงทุนลงแรงก็จะดีมากๆหรือถ้าเป็นเรื่องของความรักก็มีโอกาสที่จะ สานสัมพันธ์ไปเป็นคู่แท้คู่สร้างคู่สมนะคะสองดาบเนี่ยมันจะคือเป้าหมายหรือสิ่งที่ท่านเล็งเป้าแล้วท่านไม่เปลี่ยนใจหรอกค่ะเก้าไม้ต่อให้จะรอเขาคนนั้นท่านก็ยังรอนะคะและการรอของท่านก็ก็ยังสมหวังนั่นแหละเพราะสามเหรียญเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ติดต่อกลับมานะถ้าตอนนี้อาจจะสองดาบคุยกันน้อยลงก็ต้องคิดแหละ ว่าเขาอะวุ่นวุ่นวายกับงานอยู่ท่านน่าจะรู้แหละว่าคนนี้เป็นคนเอาการเอางานเป็นคนรักครอบครัวนะคะถ้ามองจากภาพนี้ก็จะอ่านเรื่อง ราวของคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับชาวเมถุนได้อยู่แล้ว นะคะเขาเป็นคนรักครอบครัวนะคะเป็นคนที่ เอ่อเกิดวันพฤหัสก็ได้นะหรือเป็นคนชาวธาตุดินที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะ กับท่านก็คือชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือแม้กระทั่งมันก็เป็นได้ทุกธาตุแหละอาจารย์มองนะธาตุลมก็มีตุลกุมเมถุนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูก็ได้นะที่ที่เห็นเข้ามาในในดวงท่านนะคะอ่าก็จะประมาณนี้ เออจริงๆแล้วเขาก็ยังรอท่านท่านก็รอเขายังมีพลังงานของความรู้สึก รักโหยหาห่วงหาอาทรกันอยู่นะคะโอเคขอดูเขาอีกครั้งหนึ่งค่ะเนี่ยค่ะ ไพ่เขาขึ้นสิบเหรียญน่ะเขาเป็นคน friendly เป็นคนรักครอบครัวและเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจมากๆเป็นคนหาเงินเก่งทำงานเก่ง สุภาพเรียบร้อยนะคะ เขาก็มีเป้าหมายในการวางแผนอนาคตร่วมกับคุณเหมือนกันนะพลังงานใบนี้ขึ้นนะคะ Page Pentacle เนี่ยค่ะเขามีความรู้สึกว่า เอ่อท่านเป็นคนที่มีค่าสำหรับเขานี่แหละไพ่เหรียญขึ้นมาเลย ท่านเป็นคนที่เขาเลือกแล้วนะ อืมนะคะเร็วๆเนี้ย นะเขาจะเดินทางนะเดินทางมาหาคุณถ้าอยู่ไกลกัน นะหรือส่งข่าวสารข้อมูล message ข้อความวิดีโอคอลก็ได้ และยังหมายถึงเทพเทวดา นะคะ เหมือนคอย เขาเรียกว่าผลักดัน ดวงท่านสองคนเนี่ยให้ บรรจบมาเจอเจอกันน่ะเป็นความรักที่มีเทวดากลางปีกออกปกป้อง ออกสนับสนุนนะ เทวดาเป็นใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นใจอ่านะคะแล้วก็ไพ่สี่เหรียญ เป็นความรักที่เขาอะ รักท่านมากๆมั่นคงกับท่าน ความรักมีความรู้สึกเขาอยากโอบกอด ห่วงหวงหึงด้วยนะอาจารย์มองเขามีความหวงความหึงหวงคุณนะค่อนข้างเยอะความรัก ที่อยากจะ อยู่ใกล้ชิดทนุถนอมคุณ เออไปแบบนี้ตลอดไปเนี่ยเขามีความจงรักภักดีก็ได้นะ คือเขาเป็นไพ่พระสังฆราชขึ้นมาอาจารย์มองว่าเขาอยู่ ในความที่แบบ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาพ่อพระเลยอ่ะ เขาใจดีมีเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คืออ่านมาบุคลิกเขาดีมาก หรือถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เจอผู้หญิงที่ มีหลักการเป็นของตัวเองเป็นคนรักครอบครัวเป็นคนมีความซื่อสัตย์ นะทำงานเก่งมีเหตุมีผลอืมประมาณนั้นเลยอ่ะนะคะโอเคเราดู อ่าพลังงานต่อไปนะคะเขามี take action ยังไงอีกนะ ราชินีดาบเขามีความมุ่งมั่นจริงจังจริงใจโอ้โห The Sun ขึ้นมาเลย เอ่อตีฆ้องนะก็คือลั่นระฆังตีฆ้องป่าวประกาศก็ได้การประกาศเปิดตัวท่านก็ได้ว่าเป็นคนที่ เขาอะตัดสินใจเลือกแล้วนะ judgment ตัดสินใจเลือกแล้ว คุณคือคนที่คู่ควรกับเขาคือคนที่ เขาอยู่ด้วยแล้วมันทำให้เขาแบบมีเป้าหมายในชีวิตมีความ เขาเรียกว่ามีพลังงานของความกระตือรือร้นน่ะมีความสุข มี passion ของความที่แบบคนเราชีวิตจะมีความสุขคือมันมีความตื่นตัวมีความ alert มีอะไรอยู่ตลอดเวลา เออนะคะเขาไม่ไม่รู้สึกว่าชีวิตมันเหงามันเศร้าอ่ะเวลามีคุณมามันเหมือนเติมเต็มพลังงานให้เขาอ่ะเห็นไหมอ่ะ เออหนึ่งเหรียญเนี่ยมันคือสิ่งที่เขาจะทนุถนอมจะดูแล จะปกป้องนะเหมือนการดูแลต้นไม้ให้มันออกดอกออกผลเนี่ยเออนั่นแหละความรักของพวกคุณก็จะมี การดูแลแบบนั้นเลยเขาคนเนี้ย รักยกยกย่องเชิดชูคุณจริงๆไพ่บอกอย่างนั้นเลยนะคะโอ้เห็นแบบนี้ก็ปลื้มใจแล้วค่ะ ไพ่ก็คงบอกว่าจะลงเอยด้วยดีเลย นะคะในเรื่องของความรักอาจารย์ขอดูพลังงานคุณอีกครั้งหนึ่งนะ พลังงานของชาวเมถุนนะ อืม ไพ่ The Star นะคะ Star ชุดนี้อาจจะแปลถึงเรื่องของการนั่งสมาธิสวดมนต์ ท่านอาจจะเข้าไป อยู่ในโหมดของความแบบ ปล่อยวาง การเข้าใจตัวเอง การ เอ่อ ทำบุญมากขึ้นก็ได้ คือปกติเขาทำอยู่แล้วอะที่ผ่านมาเนี่ยมีไพ่ พระขึ้นมา แล้วไพ่ Star นี่ยิ่งแบบ ค่อนข้างเข้าไปสู่โหมดของ การเรียนรู้ อืม เรื่องของ ธรรมะ เรื่องของการนั่งสมาธิก็ได้นะ แต่ไม่ใช่แปลว่า เข้าไปแล้วไม่ได้อยู่ในโลกของความ เป็นเขาเรียกว่า อืม เป็นสังคมเปิดนะ ไม่ใช่สังคมปิด เพราะว่าท่านมีไพ่เพจอวานแล้วก็หนึ่งไม้เห็นไหม การทำบุญเนี่ยมันเหมือนเป็นการหนุนดวงและเสริมดวงให้ท่านสักเซส ประสบความสำเร็จในเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของความรักรายได้ดีๆเข้ามานะคะไพ่หกดาบไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะคะราชินีพระจันทร์ที่อาจจะเข้ามากั้นกลางระหว่างความรักของท่านหรือเรื่องของงานเนี่ยมันก็คือมันสามารถที่จะเหมือนกับการ balance นะการที่ยังแบบ ใช้พลังจิตของตัวเองนะไพ่ ราชินีพระจันทร์อาจารย์มองเมถุนมีพลังจิตที่ยอดเยี่ยมมาก มีการ balance จิตใจของตัวเองมีการ สามารถรู้อะไรล่วงหน้าแล้วสามารถจัดการได้ ด้วยพลังจิตจิต sense อะไรบางอย่างของท่านมี แล้วท่านก็จัดการมันได้นะคะ เพราะฉะนั้นแนวเรื่องของความรักเนี่ยถ้ามองจากความรัก อาจารย์ว่าคุณเข้าใจ ถ้าสมมุติว่า อาจจะมีช่วงห่างกันเนี่ยนะ คนนั้นเขาก็อาจจะไปทำงาน ต่างจังหวัดต่างประเทศหรือกลับบ้านเขาอะไรประมาณนี้มันก็มีคนเรานะคะมันไม่ได้แปลว่า ความรักมันจะเป็นตัวติดกันอยู่ตลอดมันไม่ใช่อาจารย์เลยมองว่าชาวเมถุนเข้าใจพอเราเข้าใจ เราจึงสามารถที่จะเหมือน เอ่อการใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย มันไม่ไม่เครียดไม่กดดันน่ะท่านชิวๆอ่ะ นะคะท่านชิวๆท่านมีความสุขนั่นเองนะ โอเคอาจารย์ขอ ข้อความจากคนคนนี้ที่เขาอยากจะบอก ชาวเมถุนในความรู้สึก ที่เขามีต่อชาวเมถุนนะคะ เขาอยากจะบอกว่ายังไง เขาบอกว่าอืม Wherever you are or whatever you do, please know that my heart always belongs to you. ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน หรือทำอะไรก็ตาม โปรดจงรับรู้ไว้ว่าหัวใจของฉันเป็นของคุณเสมอและก็ตลอดไป โอ้โห หวานมากๆเลยค่ะ พลังงานใบถัดไปค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ ข้อความของเขาอยากจะบอก ฉันเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของฉัน เห็นไหมคะ เขาเชื่อเลยอ่ะ I believe you are my soulmate คุณเป็นเนื้อคู่ของเขานั่นเองนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกชาวเมถุนอีกนะ เขาอยากจะบอกว่า ถึงแม้ว่าบางครั้งความรักอ่ะ มันก็อาจจะดูยากดูมีปัญหาบ้าง แต่ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อคุณ อืม Although this love seem hard, I will fight for it นะ เขาจะทำทุกอย่างหรือสู้ทุกอย่างเพื่อคุณนะ อืม ขออีกสักสามใบนะ เขาบอกว่าไง อ่า บางครั้งเขาก็กลัวเหมือนกันเนาะ คนเรามันก็มีความหวาดหวั่นบ้างแหละนะ เพราะคุณกับเขาอาจจะไกลกันนะ บางครั้งเขากลัวความไม่เข้าใจ กลัวว่าจะสูญเสียคุณไปอะไรประมาณนี้นะ เขาก็มีความหวาดกลัวอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็เขายังบอกว่า จริงๆแล้วอ่ะ I feel strongly attached to you and I wanna call you every day. ฉันรู้สึกถึงแรงดึงดูดในตัวคุณมาก ฉันน่ะคิดถึงแล้วอยากโทรหาคุณทุกวันเลยอ่ะ อืม โอเคมากๆเลยนะเนี่ย เขารักคุณมากนะ นะคะ และใบสุดท้ายเขาบอกว่าไง You are the most important things in my life. คุณคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ อ่ะ โอเค เรามาต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ โสดค่ะ อาจารย์ขอพลังงานจากไพ่ Oracle นำดวง สักสามใบนะ ชาวเมถุนนะ โอเค ไพ่บอกว่ายังไงนะคะ อะไรก็ตามที่มันเคยผิดหวังล้มเหลวมันพังอ่ะนะไพ่มันขึ้นพังนะคะ ณตอนนี้นะคุณรู้จักการแก้ปัญหาการรู้จักเอาตัวรอด นะการรู้จักการทำมาหากินก็ได้เขาไปตกเบ็ดแต่มันมันไม่ได้แปลว่าเราจะไป เอ่อไปตกปลาอะไรแบบนั้นนะคะคือไพ่จะบอกว่าที่ผ่านมาคุณผ่านอุปสรรคปัญหาผ่านความยากลำบากแต่คุณก็หาทางเอาตัวรอดจนกระทั่งตอนนี้ชีวิตคุณมีความสุขนะ นะการเติบโตค่ะเห็นไหมผลหมากรากไม้อะที่คุณทำลงไปปลูกมันลงไปมะเขือเทศโอ้โหดกมากๆเลย อ่ามันเติบโตมันก้าวหน้ามันแบบอืมมี ทำให้คุณได้เก็บกินแล้วเก็บไปขายได้คุณมีความสุขกับการทำงานการทำมาหากินการงานคุณเติบโตชีวิตคุณมีความสุขมากๆเลย เพราะประสบการณ์ในอดีตมันสอนให้คุณรู้จักเอาตัวรอดคุณรู้จัก การทำมาหากินรู้จักการรักตัวเองรู้จักเข้มแข็งรู้จักการดูแลตัวเอง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ ของการอยู่ให้ได้ในสังคมโลกใบนี้แหละค่ะ โอเคขอรายละเอียดเพิ่มนะ พลังงานไพ่โอ้โหสิบเหรียญสามเหรียญโอ้เงินขึ้นมาทั้งนั้นเลยอ่ะ นะสิบเหรียญครอบครัวอบอุ่นเพื่อนร่วมงาน สังคมญาติพี่น้องแบบคุณมีความสุขคุณหลั่นล้าเลยแหละ เนี่ยอาจารย์นึกบอกว่าเรื่องเงินเรื่องรายได้คนเราเมื่อ มันถึงจังหวะหนึ่งอะดวงเราอะจะดีขึ้นด้วยการที่เราเองต้องหาโอกาสให้ตัวเองเนี่ย การรู้จักเอาตัวรอดการหาโอกาสให้ตัวเองแสวงหาสิ่งที่ มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จถึงแม้บางครั้งมันจะล้มลุกคลุกคลานเนี่ยเหมือนมันขึ้นพังทลาย มันจะต้องเหมือนบททดสอบให้คุณเข้มแข็งจนคุณผ่านมาแล้วคุณ อยู่ได้แล้วมั่นคงแล้วอ่ะไพ่ธาตุดินขึ้นมา คุณมีบ้านมีที่ดินมีทรัพย์สินมีทุกอย่างแล้ว คุณมั่นคงแล้วนั่นเองคุณได้ move on คุณได้ move on ออกจากความยากลำบาก นะมันมาทำให้คุณเรียนรู้ทำให้คุณมีประสบการณ์ทำให้คุณแข็งแกร่งเข้มแข็งค่ะ หรือความรักอะไรก็ตามที่ ผ่านมาที่มันจบลงไปมันก็สอนให้คุณรู้ว่า จิตใจคนเป็นยังไงเราควรกลับมารักและดูแลตัวเองไหม นะเนี่ยคุณฉลาดมากเลย คุณมีจริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเซนส์มีองค์ในตัวเองพอสมควร คุณรู้นะคะและตอนนี้คุณกำลังที่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นกำลังมองหารักใหม่ๆก็ได้หรือมีงานใหม่ๆเข้ามา ทำให้คุณ เอ่อบางท่านก็เปลี่ยนงานเริ่มงานใหม่ก็มีถ้าแปลในเรื่องงาน ถ้าความรัก อดีตที่เจ็บปวดมันจบไปแล้วคุณกำลังเจอคนดีๆเข้ามานะคะ โอเคแล้วมีอะไรอีก พลังงาน Devil อาจจะเป็นชาวมังกรก็ได้ที่จะเข้ามาหาคุณน่ะ นะเข้ามาเยียวยามา ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ย มันมีค่านะไพ่เจ็ดเหรียญนะคนนี้เข้ามา ยิ่งมา support มาเติมเต็มมาทำให้คุณมีความรู้สึกว่า อย่าไป เขาเรียกว่าเข็ดขยาดกับความรักนะคนดีๆยังมีอ่าเขาอาจจะบอกก็ผมนี่ไง ก็ฉันนี่ไงอะไรประมาณเนี้ยที่เป็นคนเนี่ยยื่นถ้วยยื่นโอกาสนะถึงแม้คุณอาจจะเพิกเฉยอยู่แต่เขาไม่ละความพยายาม เจ็ดเหรียญเนี่ยคือธาตุดินคือความมุ่งมั่นความพยายามที่จะดูแลต้นไม้ต้นนี้ให้เติบโตก็เหมือนการไปดูแลคุณ ให้คุณแบบได้รับความสุขแล้วในที่สุด คุณก็จะเปิดใจรับเขาเองเพราะฉะนั้นเขาจะเข้ามาแบบค่อยเป็นค่อยไปแต่ มีความตั้งใจจริงหนึ่งดาบ ว่าจะครอบครองหัวใจคุณได้ จะชนะหัวใจคุณได้ Page of Swords ด้วยความรู้ความสามารถของเขาที่มีด้วยนะเขาเป็นคนเก่งเลยนะคะ โอเคแล้วหลังจากนั้นเป็นยังไงอีกโอ้โหไพ่ขึ้นสิบถ้วยอ่ะ Family ครอบครัว สี่ดาบนะคะคุณจะไม่โดดเดี่ยวไม่เหงาอีกต่อไปเพราะเขาคนนี้เข้ามาแบบ มีความจริงจังจริงใจมีความมีคุณธรรมในใจ และเข้ามาไม่ใช่ว่าจะ เอื้อต่อคุณคนเดียวแต่เขาสามารถเอื้อไปถึงครอบครัวญาติพี่น้องคุณด้วย นะคะเขาจะไม่ให้ ความรักมันเป็นเกมกีฬาที่ ผิดหวังล้มเหลวอีกต่อไปแต่เขาจะทำให้มันเกิด ความสำเร็จที่งดงามการประกาศเปิดตัว Judgment ในเรื่องของความรักที่มั่นคงกับคุณนั่นเองนะคะอาจารย์ขอพลังงานไพ่เพิ่มเป็นไพ่สรุปกันแล้วกัน อ่านะคะพลังงานไพ่เก้าดาบ ความเจ็บปวดเหล่านั้นมันแค่บททดสอบ ให้เราเข้มแข็งมากกว่าเดิมให้เรารู้จัก การเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่จะมาเปลี่ยนชีวิตนะคะความรักก็เหมือนกัน ถ้า คนเนี้ยเคยทำให้เราเสียใจเราก็ต้องรู้เลยว่าครั้งต่อไปเราจะระมัดระวัง กับคนที่เข้ามาใหม่แบบไหนมันไม่ได้แปลว่าท่านเข็ดขยาดความรักท่านก็ยังสามารถที่จะเปิดใจ และคนเข้ามาใหม่เนี่ยอาจารย์มองไพ่สี่ไม้เท้ามันมีความเป็นคู่ นะคะถึงแม้ท่านจะกังวลอยู่บ้างแต่แล้วอ่ะความดีของเขาอ่ะเอาชนะใจท่านได้อย่างแน่นอนใบสุดท้ายเป็นไพ่พระสังฆราชตอนแรกท่านอาจจะไม่อยากเปิดตัวเปิดใจเปิดรับใครเออเขาเรียก introvert อยู่กับตัวเองมากที่สุดแต่แล้วพอคนนี้ยื่นความรักความรู้สึกดีๆการเสมอต้นเสมอปลายนะการที่แบบคนเราอ่ะถ้าจะรักใครจริงอ่ะมันต้องแสดงออกเต็มที่อ่ะ เขาก็สามารถเอาชนะใจ ของชาวเมถุนได้ในที่สุดนั่นเองนะคะ